สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม เช้าๆอย่างนี้ก็ พาแม่ช้างมาเดินเล่นนะครับ พาน้องลุงฟ้ามาเดินเล่นตั้งแต่เช้านะครับผม ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่ ได้ วิ่งเล่นนะครับผม เพิ่งออกมา ก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ช้างนะครับผมกับ แม่ช้างแล้วก็ ช้างช้าง ของเรานะครับผม มาเลยก็ ลองท้องก่อนเลยครับผม มาเดินเล่นวันนี้ โกโก้ยังไม่มานะครับผม ยังไร้วี่แววโกโก้อยู่ เพราะว่ายังไม่ ได้วิ่งเล่นครับ หรือว่าโกโก้ยังไม่รู้ตัวว่า เพื่อนนี้ออกมาวิ่งก่อนนะครับ เนื่องด้วย สถานการณ์โควิดในปัจจุบัน ทำให้คุณหมอ เกรงว่าจะเกิดโรคระบาดในมหาลัยก็ได้ ขอให้งดเยี่ยมนะครับผม สำหรับท่านที่อยาก มาให้อาหาร ช้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า คุณหมอ ท่านได้ขอให้งดเยี่ยมไปก่อนครับผมเพราะเกรงว่า จะมีการระบาดของโควิดนะครับผม เกรงว่าจะมีการระบาด มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ใหญ่ครับ เป็นชุมชน ที่มาดูช้างดูอะไรก็เกรงว่าจะระบาด ก็เลย ของดไว้ก่อน ต้องขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยากมา เยี่ยมกับ น้องรุ่งฟ้า แม่ฟ้าใสแม่แสนรักด้วยนะครับผม ต่อไปนี้ก็ อาหารการกินก็จะ ยาก ขึ้นแล้วครับผม เพราะว่าการออกไปซื้อข้างนอกนี่ก็ซื้อมาได้ไม่เยอะนะครับผม ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เรา ไม่ค่อยมี คะแนน เท่าเท่าไหร่ด้วยครับผมถอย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 เลยมันพัน ถอย ก็ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องช้างของเรานะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจส่งกำลังใจกำลัง ถอยถอยถอย มาให้กับน้องช้างได้นะครับผม ถอย ถอย เห็น นะ ตอนนี้ก็เริ่มจะ วอร์มเครื่องแล้วครับ ตอนนี้คือ ส่งเสียงเรียกเพื่อนแล้วครับ นี่คือส่งเสียงเรียกครั้งแรกก็ยังไม่เห็นมานะครับผม และแล้วก็เอาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ แม่ก็กลัวโกโก้เหมือนกันครับผม แต่ด้วยความที่ห่วงลูกก็จำเป็นต้องช่วยปกป้องลูกครับ ช่วยกันลูกไม่ให้วิ่งไปหาโกโก้ ไปโน่นแล้วครับ เนี่ยถ้า ถ้าลูกเขาไม่ร้องเสียงตกใจเขาก็จะไม่ ไม่วิ่งตามนะครับผมปล่อยให้วิ่งเล่นได้ ตัวตัวอ้วนครับผม วิ่งตามไม่ทันนะครับ เอา เอาพาเอาเอาเอา เอา มาดึงลูกกลับครับ เอาฟ้าเอา ฝุ่นตลบเลยครับ ขอพักเพิ่มพลังก่อนครับ สำหรับแม่ฟ้าใสก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม เพราะว่าได้ กำลังใจจาก แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ทำให้สภาพร่างกายนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ ใกล้จะปกติแล้วครับ ได้แรงใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้กินอาหารอร่อยๆ บำรุงร่างกายครับ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่เลยครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ช่วยเป็นกำลังใจช่วยส่งแรงใจมา ให้กับ น้องช้างของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ ก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ